สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวของเล่นล็อตใหม่นะคะ มีบางล็อตนะคะที่ของมาแต่ว่าเราไม่ได้รีวิวลง YouTube นะ ดังนั้นนะคะ ใครที่สนใจเวลาอยากดูของใหม่ๆเข้ามานะ สามารถติดตามนะคะได้ที่ทาง IG เลยนะคะ จะเป็น IG ชื่อว่า y.squishy นะคะ ส่วนใครนะคะที่ต้องการสอบถามหรือว่าสั่งซื้อนะ สามารถทักมาได้นะคะ ทางไลน์ตามที่ขึ้นค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีไลน์นะคะ สามารถทักมาได้นะคะที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ ส่วนใครที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ จะมี 2 ช่องทางนะ ช่องทางแรกนะคะ จะเป็นทาง TikTok Shop นะคะ แล้วก็จะมีเป็นทาง Shopee ด้วยนะ ทุกช่องทางเราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ แบบแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ ราคากระปุกละ 35 บาท 3 กระปุก 100 นะ น้ำลายเอเลี่ยนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อดึงๆนะ จะไม่เหมือนสลามนะคะ จะไม่ติดมือไม่ติดผ้านะคะ แต่ว่าจะจิ้มหรือว่ายืดไม่ได้นะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบแรกนะคะ ก็จะเป็นแบบสีขุ่นนะคะ เป็นขวดค็อกเทลค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบสีใสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขวดค็อกเทลเหมือนกันนะ สีสามารถเลือกได้นะคะ ราคากระปุกละ 35 บาทนะคะ 3 กระปุก 100 ค่ะ แบบต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นสลามสีใสกากเพชรนะคะ ตัวนี้นะจะมีทั้งหมด 3 สีให้เลือกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายขวดแบบนี้นะ แล้วก็จะเป็นสีใสนะ กากเพชรให้เยอะมากนะคะ เป็นกากเพชรวิ้งๆแบบนี้เลยค่ะ สามารถเลือกสีได้เหมือนกันนะ ราคากระปุกละ 35 บาท 3 กระปุก 100 ค่ะ สลามไอติมนะคะ อันนี้นะจะมี 3 สีให้เลือกนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีมุกแล้วก็จะให้กากเพชรไปแบบนี้เลยนะ ปริมาณก็จะได้เยอะนะคะ เป็นแก้วแบบไอติมแบบนี้เลยค่ะ ราคา 35 บาท 3 กระปุก 100 เหมือนกันนะคะ สามารถคละแบบกันได้นะ แบบต่อมานะคะนี้จะเป็นดินเบานะคะ ก็ขายเป็นยกแพ็คนะ ใน 1 แพ็คนะคะ จะได้ไป 12 ห่อนะคะ 12 สีแบบนี้ค่ะ ตัวนี้สามารถปั้นเล่นได้นะคะ แล้วเขาก็จะแถมไม้ให้ด้วยนะ ก็สามารถเอาไม้นะคะ มาเขียนเล่นได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ใครมีสลามนะก็ลองเอาไปเล่นผสมกับสลามก็ได้เหมือนกันนะคะ เนื้อสลามก็จะฟูขึ้นแล้วก็จะจิ้มฟินขึ้นนะ อันนี้ราคาแพ็คละ 60 บาทค่ะ พริกยืดนะคะ อันนี้ราคา 30 บาทนะ ด้านในนะคะจะเป็นเม็ดนะคะ เป็นเม็ดเล็กๆ แล้วก็สามารถบีบได้ยืดได้นะ เป็นของเล่นแก้เครียดนะคะ อันนี้จะมีลายพริกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายมะเขือม่วงด้วยนะ ราคาเท่ากันนะคะ 30 บาทค่ะ ส่วนอย่างต่อมานะคะ นี้จะเป็นไส้กรอกยืดนะ ตัวนี้ก็เนื้อคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลย แต่ว่าจะเป็นลายไส้กรอกแล้วก็จะมีหน้าตาด้วยนะคะ เป็นหน้าแบบเพเยแบบนี้เราก็สามารถบีบเล่นได้นะสำหรับตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมด 3 สีค่ะ มีสีตามนี้เลยนะ จะเป็นโทนพาสเทลนะคะ หวานๆค่ะ อันนี้ราคาชิ้นละ 45 บาทนะคะ แบบต่อมานะคะนี้นะจะเป็นหอยบีบนะคะ ก็ด้านในจะมีเป็นนางเงือกอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นกากเพชรกระจายไปมานะ แบบนี้นะคะนางเงือกลอยไปมาได้ค่ะ ราคานะชิ้นละ 45 บาทนะคะ จะมีสีเขียว สีฟ้า แล้วก็จะเป็นสีชมพูด้วยนะคะ ราคา 45 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะนี้จะเป็นซาลาเปาเข่งนะคะ ก็จะได้ฝาไปแบบนี้ด้วยนะ ด้านในนะคะได้เป็นซาลาเปาค่ะ เป็นหนึ่งลูกแบบนี้เป็นไซส์กลางนะ เนื้อก็จะนิ่มๆแบบนี้นะคะ มีสีฟ้าแล้วก็จะมีสีเหลืองให้เลือกนะคะ ราคานะ 39 บาทค่ะ พระจันทร์บีบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นไซส์ประมาณมือนะคะ เนื้อก็จะเป็นนิ่มๆค่ะ ตัวนี้จะมี 3 สีให้เลือกนะคะ มีสีฟ้าแล้วก็สีชมพูกับสีเหลืองนะ ราคา 45 บาทค่ะ กระรอกบีบเด้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบมาใหม่นะคะ มีเสียงตอนบีบด้วยนะ ราคานะคะชิ้นละ 45 บาทเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะมี 3 สีให้เลือกค่ะ ซาลาเปาไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในแพ็กเกจถุงแบบนี้นะ 45 บาทนะคะ มาชิบะนะคะ อันนี้ขายดีมากๆเลยนะ ก็ตัวนี้นะคะเนื้อจะเป็นหยุ่นๆค่ะ สามารถขยำเล่นได้นะคะ แล้วก็ยืดได้เล็กน้อยนะ เนื้อดีมากตัวกลมๆนะคะ บีบได้เพลินๆค่ะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ 45 บาทนะคะ ขนมปังฮอทดอกนะ ตัวนี้ก็เป็นราคา 45 บาทเหมือนกันนะคะ เนื้อจะเป็นเหนียวๆค่ะ แล้วก็ยืดหยุ่นได้เล็กน้อยนะ เนื้อตัวนี้ก็ดีนะคะ บีบเพลินๆแบบนี้ 45 บาทนะคะ บอลคลายเครียดนะ ราคา 45 บาท อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็น pop tube หรือว่าท่อยืดนะคะ ตัวนี้นะสามารถยืดได้นะคะ ขดไปมาได้แล้วก็สามารถหดได้นะ ราคานะคะ ถ้าเป็นท่อไซส์ใหญ่จะเป็นราคา 30 บาทนะคะ ถ้าเป็นท่อไซส์เล็กจะเป็นราคา 20 บาทนะ อันนี้นะคะ ถ้าเป็นท่อไซส์ใหญ่จะเป็นสีเดียวเลย คือจะเป็นสีเรืองแสงนะ สามารถเรืองแสงในที่มืดได้นะคะ มี 6 แบบให้เลือกนะคะ สามารถเลือกแบบได้นะ นี่นะคะ จะเป็นสีแบบนี้นะคะ มี 6 สีให้เลือกเป็นสีเรืองแสงทั้งหมดนะ ส่วนถ้าเป็นท่อไซส์เล็กนะคะ จะเป็นราคาท่อละ 20 บาทนะคะ มีเป็นสีพาสเทลนะคะ อันนี้จะไม่เรืองแสงนะ แล้วก็จะมีเป็นสีเรืองแสงแบบนี้นะคะ นี่นะราคานะคะท่อละ 20 ส่วนไซส์ใหญ่นะคะท่อละ 30 บาทนะ สามารถเลือกแบบเลือกสีได้นะคะ แบบต่อมาจะเป็น Wacky Tag นะคะ อันนี้นะจะเป็น fidget toy นะคะ วิธีการเล่นนะคะก็คือหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้นะ จะมีเสียงเล็กน้อยนะคะ เสียงตัวนี้จะไม่ดังมากนะคะ แล้วก็เวลาหมุนจะมีความตึกๆด้วยนะ ตัวนี้นะคะจะมีสีนี้นะคะ แล้วก็มีสีนี้ให้เลือกด้วยนะคะ สามารถเลือกสีได้นะ ราคาชิ้นละ 25 บาทค่ะ ชักโครกบีบนะคะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ 25 บาทเหมือนกันนะ จะมีเสียงตอนบีบด้วยนะคะ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ 25 บาทนะ มี 5 สีค่ะ Coffee Bun นะคะ นี้จะเป็นสกูชี่แท้นะ จะมีเป็นป้ายแท็กแล้วก็จะเป็นหน้าตานะคะ มีปลั๊กกี้นะ สามารถเสียบตรงรูหูฟังแบบกลมได้นะคะ ก็ห้อยโทรศัพท์ได้นะ เป็นป้ายแบบนี้นะคะ เนื้อตัวนี้ก็จะเป็นนุ่มนิ่มแล้วก็ slow slow แบบนี้เลยนะ นี่นะคะ มีสติกเกอร์ด้านหลังด้วยของแท้ค่ะ ตัวนี้น่าจะมีหลายหน้านะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นแบบสุ่มนะ ราคาชิ้นละ 70 บาทนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบของเล่นล็อตใหม่นะคะ แล้วก็นี่นะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถแคปภาพแคปแบบที่อยากได้นะคะ มาสอบถามหรือว่าสั่งซื้อนะ ได้ทางไลน์ตามที่ขึ้นค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีไลน์นะคะ สามารถทักมาได้นะที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ ส่วนนี้จะเป็น IG นะคะ ก็จะเอาไว้ลงอัปเดตเวลามีของใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีภาพของพร้อมราคาด้วยนะ ก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะคะ ชื่อ IG y.squishy ค่ะ ส่วนใครที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถสั่งได้ทาง TikTok Shop นะคะ หรือว่าทาง Shopee นะ ตามที่ขึ้นเลยนะคะ ทุกช่องทางเราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ